กราบทักทายสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนเนาะมาพบกับ Kru orlada เช่นเก่าเช่นเคยทุกคนคลิปนี้เนาะ Kruอจะมา ให้คน จะพาทุกคนขึ้นไปชม สนามฟุตบอลอยู่ประเทศไทยเบิ่งว่าจะอลังการขนาดใด คือถามพี่เขาเมื่อกี้เขาบอกว่า เอ่อเขามาจัดงานคอนเสิร์ตอหย่างเนาะอยู่เทิงหัน เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งแล้วก็ก็งงแล้วก็งึด ว่า สนามกีฬาอยู่ประเทศไทยนี่เขาติดแอร์ทุกคนโอ้โหสุดยอดเลยฝากทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะทุกคนฝากสนับสนุนช่องของ Kruอโดยการบ่ข้ามโฆษณาเนาะทุกคนขอขอบคุณขอบใจหลายๆที่รับชมอ่า ตำหนิที่ชม Kruอเนาะติดตาม Kruอนี่กัน อันนี้ Kruออยู่ ต่อหน้าอ่า อันนี้เขาเอิ้นว่าป้ายเนาะ อ๋อ ชื่อของ สนามกีฬาอ๋อพี่คะ
อืม
ถามหน่อยค่ะอันนี้คือ
ราชมังคลากีฬาสถาน
เป็น ป้ายชื่อของ
เนี่ยสนามสนามฟุตบอลน่ะ
อ๋อป๊าดความงาม ทุกคนเบิ่งไหม โอ้โหอลังการงานสร้าง ทุกคนก็อาจจะลองอ่านเบิ่งขออยากอ่านภาษาไทย ราชมังคลากีฬา สถานบ่ เนาะทุกคนเดี๋ยว
ใช่
Kruอจะเอ่อให้คนเบิ่ง ความอลังการเป็นอะไรทุกคน อันนี้ ถ้าเป็นภาษาลาวเขาเอิ้นโตโตพ่อผู้ พ่อผู้ก็บ่แม่นคล้ายๆอ๋อ
นั่นคือรอรอจุฬา
พุ่นอยู่ คือหางผึ้งทุกคน มีหางผึ้งนำทุกคนเลย เดี๋ยว Kruอจะซูมให้เบิ่ง มีหางผึ้ง อันนี้คือรังผึ้ง มีลายหางอยู่หนึ่งสอง อาจจะมีลายบอลแต่ว่า โอ้อันนี้คืออย่างน่ะ
เสาไฟสปอตไลท์ไงส่องสว่าง เวลาแข่งกลางคืน
ป๊าดเพิ่นมีแข่งกลางคืนบ่เคยเห็นแข่งกีฬากลางคืนนี้อยู่อ้อมเดินทุกคนเขาปลูกต้นอันนี้
ใช่
เขาปลูกเฮ็ดหยังเนาะต้นอันนี้ขอสงสัยทุกคน ฮู้คอมเมนต์บอก Kruอแด่นี่มีมากมากอันนี้กินได้บ่ พี่คะเขาเอ่อ อันนี้เขากินไหม
ไม่น่านะ
ฝั่งฝั่งนี้จะเป็น สนามกีฬา
ในร่มอิน
ในร่มเนาะ
อินดอร์สเตเดียม
Indoor Stadium คือกีฬาในร่ม
yes
กีฬาในร่มนี่ก็จะเป็นมหาวิทยาลัย
ใช่
ป๊าดความอลังการของสนามกีฬาเดี๋ยวขอจะพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งอยู่ในอยู่เทิงหัน มันเป็นแนวใด นี่ความสวยงามอลังการ ทุกคนครูออยอยากเข้าคลิปเนาะ ขออายเพิ่นจับกล้องให้ ว้าว คือดีใจอ่ะที่ได้มาเห็นครั้งหนึ่งในชีวิต โห บอกได้เลยว่า ยิ่งใหญ่อลังการทุกคน โอ้โห นี่คือ แผนผังของสนามกีฬาบ่อย
อันนี้ทั้งทั้งกกทเลยทั้งการกีฬาแห่งประเทศไทยเลยสนามกีฬาอยู่เลขเบอร์สี่อะเบอร์สี่
พี่คะ อ๋อ อ๋อ
นั่นคือราชมัง
อันนี้เนาะ นี่ทุกคน
เบอร์สามเนี่ยคืออินดอร์สเตเดียมเห็นไหม
อ๋อบอล
อืมเป็นแผนผังใช่
เมื่อกี้ เดี๋ยว Indoor Stadium เนาะทางนี้ทุกคนนี่
อืม
เลข number
สาม
number สามเดี๋ยว
ใช่
นี่ number สามทุกคน นี่ บอลนี่เขาติดแอร์
ใช่
แล้ว number สี่เขาก็ติดแอร์บ่
ไม่เขาก็ติดถ้ามีห้อง วี ไอ พี เขาก็ติดไง
อ๋อ
มันติดไม่ไหวมันแพงรู้ไหมว่าเขาสร้างหมดเท่าไหร่ใหญ่ขนาดเนี้ย
โอ้โห งบประมาณในการสร้างเท่าไหร่อะคะ
สร้างพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเสร็จสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดงบประมาณหนึ่งพันสองร้อย
โอ
ห้าสิบห้าล้านกว่าบาท
้ ว้า
ถ้าเป็นสมัยนี้ก็หมื่นกว่าล้านน่ะสร้างสิบปีอ่ะ
ว ป๊อดสร้างสิบปีพุ่น
ใช่ก็สร้างสร้างหยุดหยุดไงมันใช้เงินเยอะ
โอ้เบิ่ง
อืม
โหทุกคน อันนี้คือสนามฟุตบอล
เฉพาะ
อันนี้คือ
คือเฉพาะสนามฟุตบอลอันนี้นะอันใหญ่ๆเนี่ยที่พันกว่าล้านน่ะ
โอ้โห
เมื่อ
แล้วอันนี้คือ
เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วถ้าเป็นสมัยนี้ก็เป็นหมื่นล้านน่ะเงินน่ะค่าเงินน่ะ
ทางโซนขึ้น อันนี้มีร้านอาหารเดมีห้องน้ำ
มีบ้านพักนักกีฬามาฝึกซ้อมอ่ะ
ฮะ หอ หอพระ มันคือ
มีทุกอย่างนี่เธอดูนี่เห็นไหมนั่นคือบ้านพักนักกีฬาสามร้อยเตียง
อิหยัง อันไหนคะ โอ้ว้าว
นักกีฬาทีมชาติจะเก็บตัวฝึกซ้อมก่อนไปแข่งใช่
อันนี้บ่อย อันนี้ใช่ไหมคะ
นี่แหละตึกเนี่ยก่อนเขาจะไปแข่งกีฬาสำคัญสำคัญเขาก็จะเข้าค่ายเก็บตัวในนี้
โอ้ อ๋อ นี่
สามร้อยเตียงตึกเนี่ย
โอ้โห สามร้อยเตียงพุ่น
ใช่
ว้าวมีเกาะบ่อันนี้เบอร์สิบเอ็ดสิบเอ้ย เบอร์สิบสองเบอร์สามเบอร์
มันก็มี มีสถานที่แข่งสถานที่ฝึกไงมีสนามยิงปืน
สามสี่ โอ้โห ฮะ
สนาม
อันนี้แบงก์ เอ ที เอ็ม โอ้
อืม
อยู่ในนี้ก็มีนี่บอลจอดรถ
มันก็เป็นใช่
อันนี้คือเบอร์สิบหกอันนี้บอลเขา
นี่ก็สนามซ้อม
โอ้
ซ้อมบอลซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
คนเบิ่ง อลังการงานสร้าง
สนามยิงปืนสนามว่ายสระว่ายน้ำ
ไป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  นี่ทุกคนฮะเขาใส่กระแจทุกคน
ใช่
เขาใส่กุญแจเนาะเขาไม่ให้เรา
ก็มัน คือเพื่อความปลอดภัยไงมัน
อ๋อ
เวลามีการแข่งขันมีคอนเสิร์ตเนี่ยเพื่อความปลอดภัยถ้าใคร ถ้าไม่ล็อกไว้ถ้าคนเจตนาไม่ดีเอาระเบิดเอาอะไรไม่ดีเอาไปซุกซ่อนไว้ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
มันก็จะอันตรายไงเขาก็ต้องป้องกันล็อกไว้
เข้าใจเข้าใจวันนี้ เนาะทุกคนนี่ให้ทุกคนได้เบิ่งเบิ่งอยู่นอกเอาก็ได้ทุกคน <laughs> พูนความอลังการคุณบอสหมดจักกี่พันล้าน โอ้โหสะอาดอยู่ตลอดเวลาคือแต่มีคนมา อันนี้ อาดทุทุทุความอลังการ
นั่นแหละที่เห็นสีเหลืองๆแดงๆนั่นน่ะมันก็คือไอ้เก้าอี้นั่ง
อ๋อพูน
คนก็นั่งจากข้างบนลงมาใช่
ทางพูนมันบอก ทางทางนู้นใช่ไหมคะ
นู่นทั้งสีส้มสีน้ำตาลน่ะ
อ๋อ
ถ้าบัตรที่มันน้อยจ่ายเงินน้อยไม่ได้อยู่สูงมันก็จะดูไกลเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนี่ทุกคน
ถ้าใครจ่ายบัตรแพงๆก็จะอยู่ใกล้ชิดกว่า
อ๋อ
ก็จะลงมาข้างล่างเห็นไหม
อ๋อนี่คือเราเบิ่งอยู่ในโทรทัศน์นะทุกคน
แล้วที่เห็นโครงเหล็กนั่นก็คือหลังคา
หลังคา
สปอตไลท์อยู่นั่นน่ะ
โอ้ เขาแข่งตอนกลางคืนได้บ่
ใช่
โอ้เขาแข่ง
ต้องแข่งกลางคืนเพราะว่าไทยอากาศร้อนไงมันต้องแข่งเย็นๆหน่อย
อ๋อทุกคนเบิ่งครูบ่เคยรู้บ่เคยเห็นเขาแข่งกีฬาตอนกลางคืน พู้น นี่
นี่ก็คือโซน N ประตูทางเข้ามันมีหลายประตูลองเดินดูดิ
อ๋อ อันนี้คือโซนเอ็นแล้วก็พูนขนาดเสานี่ก็ยังอลังการงานสร้างแล้วทุกคน
โซน N อืม
ทางนี้ก็เป็น อ่าวิทยาลัย มหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยรามคำแหง
อ๋อมหาวิทยาลัยรามคำแหงทุกคน
เดินไปนู่นก็ได้
โอ้เราบ่ได้เข้าข้างในทุกคนเพราะว่าเขาใส่กระแจ อ่าพี่คะเดินไปทางนี้ได้ไหมคะ
เดินไกลนะ
ได้ใช่ไหมคะ
ได้แต่มันไกลมากเธอจะเดินไหวไหม
อ๋อได้แต่มันไกลมาก
หนูจะเดินไหวไหม
เอ่อ
เป็นกิโลอ่ะ
ฮะ เป็นกิโล
<laughs> ใช่
เกือบเกือบจะบอกว่าหนูหนูจะไป
เดินกว่าจะ กลับมาเป็นรอบนึงอ่ะ
อ๋อ ป๊าดทุกคนครูจะบ่
อืม
ไปแล้วทางนั้นน่ะเห็นเขาเขียนป้ายติดเนาะ
เนี่ยเธอเห็นไหมนี่เขาไว้ทำอะไร
ชื่อโรงเรียนเอ๊ยชื่อ
ฟ้าๆเนี่ยเขาไว้ปั่นจักรยาน
อะอันนี้เขาไว้ปั่นจักรยาน
ออกกำลังกายใช่
อ๋อถ้าอ้ายเพิ่นบ่บอก บอกก็บ่รู้ทุกคน
อืม
ถ้าพี่ไม่บอกหนูก็ไม่รู้นะเมื่อกี้ว่าจะถามอยู่ว่าเอ๊ะทำไม
อืม เป็นกิโลอ่ะ
หนูคิดว่าเขา
อืม
อ่า ทาสีให้สวยเฉยๆโอ้
ไม่ใช่ไว้ให้คนมาปั่นจักรยานออกกำลังกาย
ทุกคนนี่เบิ่ง สนามกีฬาของประเทศไทยแล้วอ่าสีแดงๆ
อันนี้ก็เป็นแค่ทำสวยงามเฉยๆกระเบื้องปู
อ๋อ อ๋อ ชั้นนี้เราไปทางนี้เอา
อืม
ถ้างั้นหนูจะไม่เดินไปทางนู้นเพราะว่ามันต้องวนนู่น
ใช่
ข้างในเนาะ จะมีที่นั่งเก้าอี้เหมือนที่ ซูมให้ดูเมื่อกี้ อันนี้เห็นเก้าอี้เห็น บอนนั่งเขา อยู่ข้างข้างล่างจะมีแบบเป็น
สนามฟุตบอลเป็นหญ้า
สนาม อ๋อเป็นหญ้าทุกคนเป็นหญ้าจริงเลยเหรอคะ
หญ้าจริง ใช่
โหอยากเข้าไปเบิ่งสุด
เป็นแต่มันยกพื้นนะข้างล่างก็จะเป็นที่ไว้ให้คน
โอ
ซ้อม
้
อีกไม่ใช่ว่ามันอยู่บนพื้นดินนะสนามฟุตบอลมันจะยกขึ้นมาอีกสองชั้นสามชั้นสองชั้นนะ
ป๊าด สองชั้นสามชั้นพุ่น
คือยกตั้งเสาขึ้นมาแล้วก็เป็นเทพื้นเรียบเป็นทำเป็นสนามฟุตบอล
แล้วก็เอาเอาหญ้ามาปลูกแล้วก็เอาหญ้ามาปลูก
ใช่ ใช่
โอ้โห
แล้วก็
งบประมาณ
บางทีเขาก็ จัดคอนเสิร์ตระดับโลกศิลปินระดับโลกมา
ป๊าด
ศิลปินเกาหลีมา
เขามาจัดคอนเสิร์ต
ใช่ในนี่แหละ
โอ้ได้ทั้งสนามกีฬาได้ทั้งสนามจัดคอนเสิร์ต
เพราะว่า ใช่เพราะว่าคน
โอ้ทุกคน
คนจะมาจากทั่วโลกมาดูคอนเสิร์ตระดับโลกไง
โอ้ เบิ่งความยิ่งใหญ่อลังการอู้เสียดาย ถ้าเราไปยืนข้างบนเนาะแล้วก็ดูลงข้างล่างเนาะน่าจะสวยมาก
ครับ เอาเดี๋ยวถ้าเขามีแข่ง ซีเกมประมาณเดือนธันวาน่ะเขาจะจัดกีฬาซีเกม
ฮะ เหรอเหรอคะโอ้
ใช่ ปลายปีนี้
ปลายปีนี้
ถ้าหนูว่างก็มามาดูมาเชียร์
ไป ที่นี่เขาจะจัดที่นี่เหรอคะ
อืมมาเชียร์ทีมชาติลาวที่นี่แหละ
โอ้ทุกคนนี่พี่น้องชาวลาว อย่าลืมเด้อนี่สนามสนามกีฬาตัวนี้เนาะเขาจะจัด กีฬาซีเกม
ใช่
ที่นักกีฬาลาวก็มีส่วนร่วม ที่นักกีฬาลาวจะมาแข่งด้วย
คือ มีสิบชาติไง รวมทั้งติมอร์ด้วยเป็น
อ๋อสิบเอ็ด
อาเซียนนะ
อ๋ออาเซียน
อืม ที่คราวที่แล้วจัดที่ คัมโบเดียไงแคนโบเดีย
อ๋อ นี่ทุกคน สมัยตะกี้จัดอยู่ลาวเนาะโมเมนต์สมัยตะกี้ปีปียัง
ใช่ หลายปีแล้ว
ครูออกก็บ่จื้อ
อืม
น่าจะปีสองพันสี่นี่แหละเขาจัดอยู่ลาวหั่นน่ะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ พุ่น อ๋อเบิ่งหอพักเขาอลังการทุกคน
นั่นน่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ที่เห็นหลังคาอยู่เนี่ย
ฮะ
สระว่ายน้ำ
โอ้
อืมเขา
สระว่ายน้ำคือ
ฝึกว่ายน้ำไงพวกนักกีฬาว่ายน้ำ
โอ้ แล้วทางล่างพุ่นนั้นตึกทางล่างหันแม่นตึก
ตึกอาคารที่พักนักกีฬาไว้
อ๋อนี่เขาให้เข้า
ไม่
แม่นบ่
น่าจะมีรปภอยู่
เขาให้เข้าบ่ถามเขา
ถามเขาดิ
ดู
ลองถามดิ อืม
คุณ
เนี่ยสนามบอลมันจะอยู่ประมาณพื้นนี่แหละ
ทางนี้ครับ
ข้างล่างก็จะเป็นใต้ถุนเหมือนใต้ถุนบ้านเรานั่นแหละสามารถเข้าไปทำอะไรก็ได้
อ๋อ อ๋อ
ไป ไปอยู่อาศัยได้ว่าเถอะข้างล่างทำเป็นเล่นกีฬา
อ๋อ
ซ้อมยกน้ำหนักอะไรก็ได้
ป้าดอันยางมาทางนี้ก็ได้เนาะ
ใช่
เขาเปิดแต่ประตูเดียวเนาะ
อันนี้คือสำนักงานเขาไง
ฮะ
ออฟฟิศอ่ะออฟฟิศเขาอยู่ในนี้ก็มีเป็นออฟฟิศ
โอ้
ออฟฟิศสำหรับพวกดูแลสนามเนี่ย เขาจะทำงานอยู่ในนี้มันจะเป็นออฟฟิศเห็นไหม
อ๋อ อันนี้คือคืออะไรอ่ะสวยจัง
ไหน
ตึกตึกตรงนู้น
อันนี้ก็สามร้อยเตียงไง
อันนี้ตึกสามร้อยเตียง
ใช่
แล้วตึกเมื่อกี้ที่เราถ่าย เอ่ออันนี้คะ
อันนั้น มันเป็นหอพักอะไรก็ไม่รู้นะ
หอ อ๋อ ผมคิดว่าเป็น อ่าหลังสระว่ายน้ำจะเป็นหอพัก
นี่สระว่ายน้ำนี่สามร้อยเตียง
อ๋ออันนี้สามร้อยเตียงคน
ใช่
เวลานักกีฬาเข้ามา
ก็ได้สามร้อยคนน่ะมาพักอยู่
สามร้อยคนมาพักอยู่ ว้าด
แต่ถ้าบางสมาคมเขาก็ไปเช่าโรงแรมเช่าอะไรของเขาอยู่ต่างหากถ้าเขา
บันไดอ่ะสวยงามเลยอ่ะ เขาทำได้ยังไง
หนีไฟไงเวลาฉุกเฉินก็ลงบันไดถ้า
อ๋อคิดว่า
ปกติก็ขึ้นลิฟต์ไง ถ้าเกิดไฟไหม้อะไรเงี้ยเขาก็จะหนีลงอย่างนี้
โอ้อันนี้ก็คือความรู้ใหม่อีกแล้วทุกคนนี่คือความรู้ใหม่ของ
ฉุกเฉิน ใช่
Kru orlada นะครูออก็คิดว่า อ่าถ้าอยู่ชั้นบนเขาจะขึ้นบันไดอย่างเงี้ย
เขาก็ ไม่ไหวอะ ไม่ไหว
อ๋อ นี่คือเข้าไว้ ลง
เวลาฉุกเฉินไฟไหม้อะไรเงี้ย
เวลาฉุกเฉิน อ๋อ สวยมากเลยอ่ะสนามกีฬาประเทศไทย
ได้ยินเสียงอะไรปั้งปั้งไหมเนี่ย
ได้ยินคือเขาก่อสร้างหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่เขาซ้อมยิงเป้าบินไง กีฬาเป้าบินอ่ะ ที่เขาปืนยิงอ่ะ
อ๋อ
อืม
หนูเกือบจะถามว่าเป้าบินคืออะไร
<laughs> จานยิงขึ้นไปแล้วก็ปืนยิงไง
อ๋อ หนูคิดว่าเขาทำก่อสร้างไม่ใช่เนาะ
ก่อสร้างอีกเสียงหนึ่งมันจะปั้ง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 อ่ะที่มันยิง
อ๋อ ไม่น่าล่ะยังงงอยู่อ่ะ
มันเป็นสนามยิงปืนอยู่ตรงนู้น
ทำไมเสียงแปลกๆเหมือน
อ่ามันจะเบิ้ลสองลูกอ่ะ
เขา อ๋อทุกคนนี่
ปั้ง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 
ครบเนาะ
อืม
ครบเลย <laughs> คือเมื่อกี้ ขอเข้าใจผิด
อืม
คิดว่าโอ้เขานอนชั้นบนสมมุติว่าเขานอนชั้นบนแล้วเขาต้องขึ้นบันไดอ่ะ
ไม่ได้
กลัวว่า
ได้เป็นแชมป์โลกแน่ถ้ามันเดินขึ้นเดินลงเนี่ย
<laughs>
<laughs> น่าจะแข็งแรงอยู่
นี่ก็เป็นบทเรียนความรู้ใหม่ สิ่งที่ครูไม่เคยเห็นครูก็ได้เห็นทุกคนครูอยากเข้าไปถามว่าเข้าไปถ่าย
ไปถามปะ
เราลองไปถามดูเนาะว่าให้เราเข้าไปถ่ายข้างในได้ไหมเพราะว่าเขามีแค่ประตูเดียวอะที่เขาเปิด
ได้ อืม
ไม่รู้ว่าเขาจะให้เข้าไปไหมเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปเนาะ ถ้าว่าเขาให้เข้าไปเราก็จะได้ถ่าย ข้างในถ้าไม่ เดี๋ยวครูจะไปถ่ายที่อื่น
อืม
เนาะสำหรับคลิปนี้ครูโอฝากทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้ครูโอโดยการบอกข้ามโฆษณาแล้วก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณขอบใจหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปของครูโอสำหรับคลิปนี้ครูโอต้องเก้าคำว่า สบายดีพบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย พี่คะนี่คือ อะไรอะคะเนี่ย
ก็ทางเข้าไง
ทางเข้าฮะลอดอุโมงค์เลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ ไม่อันนี้ไว้ให้รถวิ่ง
อ๋อ
ข้างล่างไว้รถวิ่ง
ก็นั่นแหละลอดอุโมงค์เลยเนาะ
ไม่ไม่ไม่เป็นทางข้ามมาเฉยๆรถก็วิ่งลอดไปออกทางโน้นไง
ก็นั่นแหละหนูก็ว่ามันเป็นอุโมงค์อ่ะ อ๋อมันเป็นถนนยกระดับ
นี่แหละพื้นใต้พื้นสนามฟุตบอลมันก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นเหมือนข้างล่างนี่แหละ
อ๋อปาด รถจะลอดข้างล่างแล้วก็ไปออก
ไปออกถนนรามคำแหงทางนู้น
ทางนู้นอ๋อ